สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็ยังอยู่กันในเกมดาร์กบอลเหมือนเดิมเคยนะครับก็ยังอยู่กันในซาก้าซูเปอร์นะก็จะต่อจากข่าวที่แล้วนะครับที่ว่าซุนโกคูเริ่มเข้าถึงแก่นแท้ของอัตานิยมครั้งนี้ก็จะมาเป็นบทของเคปูล่านะเคปูล่าก็คือคาริ คูล่าและเกลนะครับก็คือ2ออพี่น้องของจักรวาลที่6นั่นแหละที่ว่าเป็นซูเปอร์สยาได้นะครับที่ว่าคนนึงจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆหน่อยแล้วก็อีกคนนึงเป็นคล้ายๆโบลลี่นะครับอันนี้ก็เป็นเคปูล่าเลยนะครับดูจากโอตาล่านะนี่อะไรวะ

แก่นแ,แอันตินิยมได้ไม่มไ,ไ,มไม่เต็มทีนะโดนซึ่ไปหลายรอบอยู่เหมือนกัน,ออนรอบนงแต่เราต้องระวังนะครับเพราะว่าเกตเกตมันก็เต็มแล้วเหมือนกัน อุ้ยโอหตีเงาแพงอุ้ยอะไรวะโดนตอนแรกคิดว่าเราโดนนั่นนะโอเคกดซีนก่อน อ้าวไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นแล้วรอทำไมบางบางพาร์ทมัไมันเป็นญี่ปุ่นบางพาร์ทมันเป็นภาษาอะไรไม่รู้วะเข้ามเลยไม่รู้ เพราะว่าเราก็เราก็ไม่เก็ตภาษาเขาหรอกผมแค่อยากดูเสียงเฉยว่ามันมันเป็นยังไงโอ้โหิ้นแม่มันโดนก่อนรัตทำมีคำาห้าโดนโดน้วยโอม ¡Pero qué diablos hace. Mientras uno incrementa su fuerza, el otro se ve forzado a aumentar su enorme poder. La transformación de mi papá está alentando a Kefla a usar todo su poder. Así es. Ketla sabe cómo aumentar su ki. ¡A una velocidad impresionante! ¡Ja, ja, ja! ¡Vosotros será suficiente!

สามีสามีห้าถ้ามันกุกงจะได้เลยครับเคผมว่าโดนนะเฮ้ยมันบล็อกมันโดนแต่มันบล็อก

เมที่ยอุ้ยระวั slider, ข clubs. งข ouais. ้าตีม like นะถ้าเราโดนผมว่าเราตายนะเ้ยเาม่ตมเยแ้ตลลนเนทีืมอง่านพี่จาทามิทับทห้า Los movimientos de Kakaroto me hacen pensar que ve a través de Kefla, provocando que su cuerpo reaccione por su ¿no? suerte. ¿Es imposible? ¿Será lo mismo? ¡Ya veo! ¿No? era eso, Kakaroto? Lo que Luis nos explicó ese día es lo ¿No? mismo que te está ocurriendo. เราค่อยๆโดนถ้าเราโดนนี้เราตายเลยนะถ้าเราโดนท่าใหญ่นะดาเกื่อตบกระโหลกไปก่อน ยยอุพลังของเคปูล่านี่ผมผมว่านะัเพราะว่ามันเป็นการเขาเรียกว่ารวมร่างจากโปตาร่านะครับพลังอะทับทัพเทียมเท่าแบบไส้ยาบูนะแต่ว่าอัตตนิยมมันคือพลังที่เหนือขึ้นไปนี่ยมันคือพลังของเทพนะ

¿Cómo resiste tanto? ¡Va! La determinación de la señorita Kefi es. ¡Ay, qué le llamó un miel! ¡Dubló! Que por alguna razón los ataques que lanza Goku no son certeros. Lo más seguro. ¿Qué? Es para intentar hacer un ataque. No me engañé. No le respondo como debería. Si no la derrota en la siguiente confrontación, su energía no lo dará para nada. Miro a un Din, ¿eh?

โอ้ลบยังไงล่ะพี่นอ้องเห็นไหมอ้ผู้หญองแล้วไม่รู้เรื่องเลยภาษาอะไรเนีย่ย อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆผมขออภัยนะผมไม่แน่ใจว่ามันคือภาษาอะไรเอาล่ะใช้พลังต่อละเป็นการประฐาพลังใช่ไหม แต่โกคูก็เสียพลังไปเยอะเลยนะโดยสองคนนั้นก็ที่มาจากจากวันที่หกก็ตกตกนอกสนามไปนะครับนอกเอาไปตอนนี้ในสนามก็จะเหลือแต่ตัวตึงๆนะ いいん見悪た怪目はかだけどโอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดซ u b s ไ r i b e ให้ด้วยนะครับแล้วไว้พบกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ